ข้างนี้ เอาข้างนั้นล้มเหรอ
หือ โอ้ย
ล้มเจ็บอยู่
ไหน
ไป
นิดนึงนิดนึงไม่เป็นไรนิดนึงข้างนี้ไม่ต้องพับก็ได้นิดนึง
มันละใส่แผลใหญ่
ไม่ใหญ่หรอก
แผลใหญ่บ่
บอ
บ่ใหญ่บ่ใหญ่ไหม
ติดเดียว
มันเป็นแค่รูดหน่อยๆซื่อๆไอ้สองตัวนี้แหละ
หมาสองตัวนี่ติเฮ็ดให้ล้ม เอ้ย
ขอโทษเดี๋ยวนี้
เออขอโทษเดี๋ยวนี้เลยหมานี่เดี๋ยวนะขอไปเนี่ย
ไป
สิไป
เดี๋ยวตีมันเลย
เนี่ยหมาตัวนี้ด้วยใช่ไหมนี่
ไอ้สองตัวนี้แหละ
เออทั้งสองนั่นแหละ
วิ่งวิ่ง
เออ
เอาขาขึ้น
ตัดหน้ากับตัน
เอ้ยจินตนาย
ยาอะไรเนี่ย ยาอะไร
แล้วแล้วล้มล้มไม่เป็นท่าเลยติ
อย่าเบตาดีน เออ มันวิ่งตัดหน้าแม่
อ่า
พี่เซเว่นบอก
ล้มถึกอีหยังล้มถึกอัน
ล้มดินเฉย
เออล้มโอ้คันแม่นอันนี้เนาะคันแม่นพื้นปูนนี่มัน
ถลอกปอกเปิดไปหาหมอแล้ว
ถ ถลอกปอกเปิกหลายกันเออ
เออไป
ไป ไปปั่นจักรยาน
โอเค อ่ะ
อย่าลมอีกเด้อ
ปลาจังใดปลาจะล้มอีกเด้อตาแดงว่ายน้ำเดี๋ยวต้องเอาครีมทาหน้า อ่ะ
ไป
เอาเอาไปทิ้งขยะหนู
เจ็บแค่นิดเดียว
อืมโอเค
ปล่อยแม่
สองแผ่นสองแผ่น
ปล่อย
สองแผ่น ห่วย
เออว่าย